และพระวิริยภาพที่งดงามสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ณ วโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่รวมอยู่กันณพิธีแห่งนี้ถวายพระพรชัยยมงคลดังต่อมานี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศความสามัคคีสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกทั้งพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช บารมีแห่งพระบูรพมหากษัตริย์ ตติยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรง พระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง พระชนมพรรษายิ่งยืนนานเฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญล่มโพธิ์ทองของปวงข้าพุทธเจ้า เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนิรันดร์เทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทรงพระเจริญ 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 ครับต่อไปก็จะเป็นการจุดพลุนะครับ ปล่อยโคมลอยนะครับจำนวน9ลูก ครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการเชิญชมนะครับการชกมวยไทยเทิดพระเกียรตินะครับ ครับและยังมีกิจกรรมการแสดงนะครับการจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมเฉลิมฉลองร้านสินค้าสวรรค์ม้าหมุนรถไถ และอื่นๆอีกมากมาย